3 สิ่งที่ต้องรู้เมื่อคุณเป็นโรคปลอกประสาทอักเสบจากโรค NMO คุณผู้ชมครับ หลายคนก็คงไม่รู้จักโรคนี้ใช่ไหมครับ NMO ภาษาอังกฤษเรียกว่า Neuromyelitis Optica แต่ผู้ป่วยหมอใหม่หลายคนเป็นโรคนี้ครับ ดังนั้นวันนี้คุณหมอใหม่ถึงจะต้องออกมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าโรคนี้คืออะไรเราลองจินตนาการนะครับว่าเส้นสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีฉนวนป้องกันอยู่ด้านนอก แล้วก็มีทองเหลืองหรือทองแดงอยู่ข้างใน อีทองเหลืองหรือทองแดงข้างในน่ะก็คือตัวเส้นประสาทครับ ตัวฉนวนที่อยู่ด้านนอกนั่นคือปลอกของสายไฟ เปรียบเทียบได้กับปลอกประสาทครับ โรค NMO นั้นเป็นโรคของปลอกประสาทที่มีการอักเสบเกิดขึ้นครับ ไม่ใช่โรคของเส้นประสาท ตรงไหนบ้างที่มีปลอกประสาท ก็คือเส้นประสาททุกเส้นในร่างกายนะครับ แต่โรคที่เราจะคุยกันวันนี้คือโรค NMO เนี่ยเป็นปลอกประสาทที่อยู่ในเนื้อสมองครับ อยู่ในเส้นประสาทตาและอยู่ในไขสันหลังทั้งหมดครับ ซึ่งสาเหตุการอักเสบของปลอกประสาทเนี่ยปัจจุบันพบว่ามีภูมิต้านทานบางอย่างที่มาทำลายปลอกประสาทครับ จึงเกิดภาวะปลอกประสาทอักเสบเกิดขึ้นนะครับ โดยที่อาการของผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยก็มักจะมีอาการเช่น มีตามืดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายหรือทั้งสองข้างเลยคำว่าตามืดก็เช่นอยู่ดีก็ตาดับไปเลย หรือตามืดข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างนะครับเนาะหรืออาจจะมีอาการอ่อนแรงพิการครึ่งซีกครึ่งซีกล่างขาขยับไม่ได้ หรือขยับได้น้อยลง หรืออาจจะมีอาการที่เรียกว่าอุจจาระปัสสาวะไม่รู้ตัว หรือในบางคนนะครับมาด้วยอาการซึมอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีกก็มีครับ อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาการของที่เรียกว่าปลอกประสาทอักเสบครับ 3 สิ่งที่คุณจะต้องรู้ของโรคปลอกประสาทอักเสบนะครับ ข้อที่1นะครับโรคนี้เป็นโรคที่เรื้อรังและต้องใช้เวลารักษานานนะครับเนาะหลายคนก็อาจจะหมดกำลังใจซะก่อนว่าโหต้องรักษานานขนาดนั้นฉันจะหายหรือเปล่านะครับโรคนี้มีโอกาสดีขึ้นได้ครับจากการรักษา แต่ว่าอาจจะยังคงมีความพิการคงค้างอยู่บ้างไม่มากก็น้อย เป้าหมายการรักษานั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ซ้ำเกิดขึ้น เพราะโรคปลอกประสาทอักเสบนั้นเมื่อเป็นครั้งแรกแล้ว ก็อาจจะมีอาการเป็นรอบ2ได้ เป็นรอบ3ได้ เป็นรอบ4ได้ ครั้งนี้มาด้วยเรื่องของจอประสาทตาดับไปหนึ่งข้าง ครั้งหน้าอาจจะมาด้วยเรื่องพิการครึ่งซีก ครั้งถัดไปอาจจะมาด้วยเรื่องชาครึ่งซีกก็ได้ ดังนั้นโรคนี้นะครับจะต้องมีการรักษาระยะเวลานานและต่อเนื่องตลอดเป็นหลายปีครับ สิ่งที่คุณต้องรู้ข้อที่2ครับ โรคนี้จะต้องใช้การรักษาด้วยยาสเตียรอยด์ การรับประทานยาสเตียรอยด์ต้องทานอย่างน้อย 6-12 เดือนครับ ผลข้างเคียงอันนึงของยาสเตียรอยด์ที่จะต้องรู้ก็คือว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆน้ำหนักเยอะขึ้น และก็อาจจะมีหน้าบวมกลมเหมือนดวงจันทร์นะครับ หลายคนก็อาจจะมีหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้น ก้นที่ใหญ่ขึ้น และอาจจะมีหนอกที่กลางหลังก็ได้นะครับ บางคนพอออกไปพบปะผู้คนแล้วก็อาจจะโดนทักว่าเอ้ยเธอเป็นโรคไตวายหรือเปล่า เป็นตับไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าไปได้รับยาอะไรมาหรือเปล่า ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้เป็นผลข้างเคียงยาที่อาจจะเกิดได้ในช่วงที่เรารักษาอยู่ ซึ่งประมาณสักครึ่งปีถึง 1 ปีครับ อาการเหล่านั้นจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราว แต่ก็จะต้องกินยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่างน้อย 1 ปีถึง 2 ปี ในบางรายกินไปเรื่อยๆ 3 ปี 5 ปีก็มีครับ และสิ่งที่คุณต้องรู้ข้อที่ 3 นะครับ โรคนี้เราต้องรักษากันไปเรื่อยๆนะครับ และคุณผู้ชมห้ามขาดยาครับ เพราะขาดยาเมื่อไหร่โรคมีโอกาสเป็นซ้ำได้ทันที และการเป็นซ้ำของโรคนี้อนาคตก็อาจจะแย่ลงเรื่อยๆ จากเดินมาได้ก็อาจจะพิการ หรือว่าอาจจะตาบอดทั้งสองข้างเลยก็ได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โรคปลอกประสาทอักเสบ หรือโรค NMO นี้เป็นโรคเรื้อรังที่ต้องทานยาต่อเนื่อง หลาย ๆ อย่างที่เราทานเข้าไปก็อาจจะตีกับยาแผนปัจจุบันนะครับ เช่นสมุนไพร เช่นอาหารเสริมบางอย่าง หรือว่ายาต้มยาหม้อบางอย่างที่เราไปซื้อมา หรืออาจจะมีคนแนะนำเอามาให้กินนะครับ ก็ขอร้องว่าควรต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดก่อนนะครับ เพราะยาแผนปัจจุบันนั้นอาจจะลดขนาดลงเมื่อเราไปทานสมุนไพร หรือถ้าอาหารเสริมบางตัวที่คุณหมอไม่ทราบนะครับ ขอบคุณฉากสวยๆ วิวหลักล้านของร้านชีวิตธรรมดาจังหวัดเชียงรายนะครับ ใครสนใจอยากมาเที่ยวแบบหมอใหม่ ฟังเพลงเพราะๆก็เชิญได้เลยนะครับ